อ่าเจ้าเหลือมมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้วเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรัดรัดรัด มันมาอีกแล้ว มาดึกมาเดินโอ้ไม่ได้หลับได้นอนนี่ เออ ไปเข้าไอ้กรงเลยจับกรงแล้ว ตัดเชือกแล้ว หืมโอ้ ตัวใหญ่เลย มากวนมากวนเขาเลย อ้อมมาด้านด้านหลังกุฏิหลวงปู่นี่ ขึ้นจากน้ำมา เดี๋ยวนะแล้วไปแล้วไปแล้วไป อืมไปเข้ากรงเข้ากรงจับไปละเข้ากรงละ ห้ามมากวนห้ามมากวนเหมียวห้ามมากวนไก่ บุกมาทุกครั้งทุกครั้งมาบ่อยๆมาไม่ได้แล้วนะ โดนจับ ปล่อยแล้วเด้อ ห้ามมากวนเด้อ เออเข้าไปอยู่ในนั้น ไปอยู่ในนั้น เออ เออ อืมระวัง อืมไปอยู่ป่าแล้วเด้ออยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว ที่นี่ไม่มีอะไรให้กินนะ กินแมวกินไก่ไม่ได้หรอกเออตัวนี้ตัวนี้เล็กกว่าตัวนั้นไม่ ตัวนั้นใหญ่กว่านี้ คงจะมีอีกหลาย ปีนี้ตัวที่สองแล้วเนี่ย ตัวที่สองแล้วลูกเออไปอยู่ป่านะลูกนะมาอยู่นี่ไม่ได้ ไปเลย ไก่ ไก่ไก่ตัวนึง ไก่นอนอยู่นี่ ไก่น้อยไม่ใช่ไก่น้อยไก่เลี้ยงลูกน้อย มีลูกอยู่ มีลูกน้อยอยู่นั่นน่ะ ลูกน้อยหายหมดแล้ว เออ ลูกน้อยไก่น้อยก็หายหมดโดนเหลือมกินบ้าง โดนเหลือมกินบ้างโดนเหยี่ยวกินบ้าง ตอนนี้แม่ไก่นอนฟักไข่อยู่นอนฟักลูกกกลูกอยู่ข้างล่าง ให้เหลือมมา ไก่ร้องป๊อกป๊อกหลวงปู่วิ่งตื่นมาดู เฮ้ยจับได้แล้วนะไปปล่อยอยู่ป่าตรงนี้ อืมเจ้าเหลือมเอ้ยไปอยู่ป่าเนอะอยู่ป่าเลยเร็ว ป่าขึ้นรถไปอยู่ป่าเลยอยู่ป่าเลยที่ไหนจะไปปล่อยป่าแล้ว ไปแล้วเอาไปปล่อยป่าแล้วโอ้มาบ่อยๆมาเยอะๆจับไม่ทัน ไม่ต้องมาแล้วเด้อไม่ต้องมาอีกแล้วเนอะบอกเพื่อนๆไม่ต้องมาแล้วนะไปแล้วเด้อ งูเหลือมก็จะมีมาอยู่เรื่อยๆนะ ปีนี้ ถ้าที่เห็นที่เจอที่จับได้นี่ตัวที่สอง แต่คิดว่าก็คงจะมีอีก วันนี้เขาเขาจับ เขาออกมาอยู่ด้านนอกนี่ด้านรอบข้างนอก ไก่ก็อยู่ข้างนอกนะก็ได้ มากวนไก่ที่ก็นอนกกลูกอยู่ด้านใต้ต้นไม้ใต้ มุมกุฏิ มุมกุฏิเก่านะ อืมขอร้องจ๊อบจ๊อบจ๊อบไม่ไก่ร้องพระภูก็เลยมาออกมาดูก็ เจอนี่จับไปแล้วนะ ก็ใครรู้วิธียังไงวิธีไหนที่ ไล่งูเหลือมได้โดยที่ไม่ต้อง ให้เขามานะก็ช่วยแจ้งบอกหน่อยแล้วกันนะก็ก็ ท่านี้ก็จับได้ละตัวที่สองถ้าจับไม่ได้นี่ก็ ไม่รู้มีหลายตัวเหมือนกันนะคงจะจับไม่ได้ที่จะจับไม่ไม่เห็นนะ เดี๋ยวคงจะมาอีก ก็พยายามใช้ตะข่ายดักไว้ตะข่ายดักจะจับไปปล่อยปล่อยในป่า ก็ช่วย ดูแลเรื่องความปลอดภัยของน้องเหมียวนะครับสำหรับวิดีโอก็ขอพอเพียงเท่านี้ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับชม อนุโมทนาสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง เอาเขาไปปล่อยป่านะให้กลับไปอยู่ที่ที่ดีที่ใหม่นะ